สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับผมผู้พันสัปเหร่อ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการพระพุทธศาสนาจากพระโอษฐ์นะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอเสนอเรื่อง วิธีสร้างอิทธิฤทธิ์ ท่านผู้ฟังครับ เมื่อสมัยครั้งพุทธกาลเนี่ย มีภิกษุกลุ่มหนึ่ง ได้นำปัญหาขึ้นไปทูลถามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า อิทธิปาฏิหาริย์ต่างๆ เป็นสิ่งมีได้จริงหรือ ถ้ามีจริงจะมีวิธีสร้างได้อย่างไร ท่านผู้ฟังครับ ในเรื่องนี้มีพุทธดำรัสตอบว่าดังนี้นะครับ ดูก่อนภิกษุ ถ้าภิกษุจะพึงหวังว่า เราพึงบรรลุอิทธิวิธีหลายประการ คือ คนเดียวพึงเป็นหลายคนก็ได้ หลายคนพึงเป็นคนเดียวก็ได้ ทำให้ปรากฏก็ได้ ทำให้หายไปก็ได้ ทะลุฝ้ากำแพงภูเขาไปได้ ไม่ติดขัดเหมือนไปในที่ว่างก็ได้ พึงผุดขึ้นดำลงแม่น้ำในแผ่นดินเหมือนในน้ำก็ได้ พึงเดินบนน้ำไม่แตกเหมือนเดินบนแผ่นดินก็ได้ เหาะไปในอากาศเหมือนนกก็ได้ ลูบคลำพระจันทร์พระอาทิตย์ก็ได้ กล่าวต่อนะครับ ถ้าภิกษุจะพึงหวังว่า เราพึงได้ยินเสียงสองชนิด คือเสียงทิพย์และเสียงมนุษย์ ทั้งที่อยู่ไกลและใกล้ ด้วยทิพโสตอันบริสุทธิ์ ล่วงโสตของมนุษย์ ล่วงโสตของมนุษย์ในที่นี้ก็คือไม่ใช่หูของมนุษย์ธรรมดานะครับ คือเป็นหูของผู้ที่ได้อภิญญาแล้วนะครับ กล่าวต่อนะ มีพระดำรัสตอบต่อนะครับ ถ้าภิกษุจะถึงหวังว่าเราพึงกำหนดรู้ใจของสัตว์อื่น ของบุคคลอื่นด้วยใจ คือจิตมีราคะ จิตมีโทสะ จิตมีโมหะ ก็รู้ว่าจิตมีราคะ มีโทสะ มีโมหะ ถ้าภิกษุจะพึงหวังว่า เราพึงระลึกชาติก่อนได้เป็นอันมาก คือพึงระลึกได้ชาติหนึ่งบ้าง สองชาติบ้าง สามชาติบ้าง พันชาติบ้าง แสนชาติบ้าง ว่าในภพโน้นเรามีชื่ออย่างนั้น มีโคตรอย่างนั้น มีผิวพรรณอย่างนั้น มีอาหารอย่างนั้น เสวยสุขเสวยทุกข์อย่างนั้นๆ มีกำหนดอายุเพียงเท่านั้น ครั้นจุติจากภพนั้นแล้วได้มาเกิดในภพนี้ มีพระดำรัสตัดต่อนะครับว่า ถ้าภิกษุจะพึงหวังว่า เราพึงเห็นหมู่สัตว์ที่กำลังจุติ กำลังอุบัติ เลวปาณีต มีผิวพรรณดี มีผิวพรรณทราม ได้ดี ตกยาก ด้วยทิพจักษุอันบริสุทธิ์ ล่วงจักษุของมนุษย์ พึงรู้ชัดซึ่งหมู่สัตว์ ผู้เป็นไปตามกรรม ด้วยประการฉะนี้ ภิกษุนั้นพึงเป็นผู้กระทำให้บริบูรณ์ในศีล ประกอบธรรมเครื่องระงับจิตของตน ไม่เหินห่างจากฌาน ประกอบด้วยวิปัสสนา พอกพูนสุญญาคาร อ้างอิงจาก อกังขยสูตร มูลปราณาส มัชฌิมนิกาย หน้า 58 ถึงหน้า 59 พระไตรปิฎกฉบับภาษาบาลีเล่ม 12 หน้า 60 ถึงหน้า 63 พระไตรปิฎกฉบับภาษาไทยเล่ม 12 หน้า 51 ถึงหน้า 53 และพระไตรปิฎกฉบับภาษาอังกฤษ อังคุตตรนิกาย เล่ม 1 หน้า 43 ถึงหน้า 44 ผมผู้พันสัปเหร่อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญได้กรุณาแชร์ให้กับบุคคลที่ท่านรัก เพื่อเป็นธรรมทานต่อไปด้วยนะครับ สัพพทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะย่อมชนะการให้ทั้งปวง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ